วัสดีครับ วันนี้มาพบกับเบนซ์กวงเสงอีกแล้วนะครับ วันนี้เบนซ์จะพามาทำความรู้จักรถสายลุย Ford Ranger 2.0L เป็นตัว Wildtrak นะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้แต่งมาครบมากเลยนะครับ ไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมลุยป่ามากๆเลยนะครับ กันชนหน้าเป็นกันชนเหล็กเลยนะครับผม มาพร้อมกับไฟ LED ไว้ส่องสว่างตอนกลางคืนนะครับ อ่ะ สวยๆไปเลย รถคันนี้นะฮะจะเป็นสีขาวเดิมๆโรงงาน ยางจะเป็นยาง MT ยางมัทเลนนะฮะขอบ 16 เป็นสไตล์ออฟโรด โช้ค ใหม่เลยนะฮะ งามๆไปเลย มาพร้อมกับสติกเกอร์ Ranger Wildtrak นะฮะ บันไดข้างตัวนี้นะฮะจะเป็น ตัวของ Raptor นะครับบอกได้เลยว่าคุ้มมากเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับรถคันนี้ เดี๋ยวเบนซ์จะพาไปชมภายในไปกันเลย ภายในนะครับมาพร้อมกับแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งนะครับผม สติกเกอร์ Wildtrak ภายในสวยๆเลยนะครับมาพร้อมกับ จอเดิม แถมมาจากโรงงานนะครับ บอกได้เลยว่า ดุมากเลยท่านผู้ชาย ใครขับเนี่ย สปอร์ต เท่ smart มากเลยนะ พวงมาลัยเดิมๆเลยนะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง เดินตะเข็บด้ายสีส้มสัญลักษณ์ Wildtrak มีพร้อมกับ cruise control พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับอ่ะส่วนเกียร์เป็นเกียร์ manual 6 speed สวยๆเลยแต่ว่าเป็นตัวขับ 2ลุยได้ลุยน้ำท่วมได้ลุยป่าลุยเขาได้ บอกได้เลยพละกำลังเหลือๆเป็นพูดได้เลย อ่ะช่องกว้างๆนี่ อยากบอกความสปอร์ต เบาะ สัญลักษณ์ Wildtrak แท้ๆเลยเบาะหนังนุ่มๆสวยๆเลยนะ เดี๋ยวเบนซ์จะพาไปชม ฝั่งคนนั่งว่ามันจะกว้างขนาดไหน ไปชมกันเลยนะครับไป สำหรับภายในนะครับ ดูกว้างโอ่โถงมากๆเลยนะครับมาพร้อมกับ power outlet มีปลั๊ก3ตาให้ด้วยนะสำหรับ คนที่ไปแคมปิ้งมีโน้ตบุ๊กเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย สามารถ เสียบแล้วก็ ใช้ในการทำงานได้เข้าป่าเข้าเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆเลยรถคันนี้ออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยนะ ส่วน พื้นพรมข้างล่างนะเขาปูมาให้ใหม่แล้วเจ้าของเดิมเนี่ยปูมาให้ดูหรูหรา ดูหลุยมากๆเลยนะท่านผู้ชม สวยมากเดี๋ยวเบนซ์จะพาไปชมด้านหลังไปกันเลย ส่วนด้านหลังนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ4จุด กันชนหลังเป็นกันชนเหล็กแท้ๆนะฮะ มาพร้อมกับ ที่จูงลาก บางคน จูง รถจูงเรือเพื่อไปตั้งแคมปิ้งสปีดโบ๊ท เดี๋ยวเบนจะพาขึ้นไปชมด้านบนว่ามันจะ สวยขนาดไหนไป ส่วนด้านบนนี้นะ จะเป็น roll bar เหล็ก บอกได้เลยว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาแต่งมาให้ สวยๆเลย ไม่ต้องกลัว ว่าจะเกิดสนิมเบนจะพามาชมห้องเครื่องนะครับ คันนี้มาพร้อมติดตั้งโช้คคู่นะเจ้าของเดิมก็ติดตั้งมาให้แล้ว เครื่อง 2.0L เดิมๆ สีสวยๆน็อต ไม่มีขยับเลยนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมๆสำหรับ Ford Ranger Wildtrak ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ราคาเพียง 648,000 บาท ครบชุดขนาดนี้ออฟโรดขนาดนี้ใครจะอดใจไหวนะคุณพ่อบ้านนะ ติดต่อเบนซ์ 063-273-5528 ขอบพระคุณครับ